ใบเตย หนึ่งดิมึงกด นี่ก็ The Witch's House Part สี่ หลังจาก อะไรวะ part สามที่เราต้องเสียสละกบไป คนเล่นแม่ง
ในนี้มันบอกว่าเราจะต้องทำให้เกิดเสียงในห้องสี่ในห้องสี่ห้องต้องทำให้เกิดเสียง
เราเจอตุ๊กตานักแคคเกอร์หนึ่งตัว เรามีผีพยูนนั่งอยู่ข้างๆ <laughs> กำลังกำลังกินบัวลอยอยู่
เล่น
เล่น
กล่องดนตรีกับ
สิบสอง
สองคืออะไร
เออสิบสามอ่ะ เออ
อุ้ย
อุ้ยเอ้ยตกใจหมดเลย อะไรวะแวบ เออ นี่ถ้วยน้ำชา แดกแม่งเลย อืม นี่เอ้ยบวกเอ้ย
ว่าอะไรเนี่ย
ตัวตลก
It's a jack in the box
ตัวตลก ตัวตลกกระแหล่ง ไม่ขอโทษ
ฉันเอ็กเพื่อนทุกคนของฉันที่เข้ามาในบ้านหลังจากนั้น พวกเขาถูกกินโดยบ้าน แต่ว่ามันยังไม่พอ
เออ ฉันเอาหนังสือโป๊ให้เพื่อนดู <laughs> แล้วแล้วเพื่อนก็สลบแล้วบ้านก็เลยกินเพื่อน แล้วบ้านก็อุ๊ย
อุ้ย
อ้าว คนมันจะกระโดดทำไมเปล่าวะ
อุ้ย
อุ๊ย อะไร หน้าหาย หน้าแดง
เรดออเลย
ทำไมมันแดงอะ The a small music box is missing its key แปลว่าอะไรวะ นี่ ฟังเพลงแล้วกัน ทีนี้ก็ถ้าเกิดกุญแจหายไปเราเล่นได้ไงวะ เราไม่มีกุญแจ โดนแจ็คแดกกับบานหรอก นี่ฟังเพลงสักก่อน ไม่ใช่ธรรมดาเฮ้ย แม่ง เราโดนลูกซองยิงไส้แตก ตุ๊กตานักแคคเกอร์แม่งโคตรโหดอะ ตุ๊กตานักแคคเกอร์ทำให้เรารู้ว่า
เราเรายังไม่สามารถกดเล่นเพลงได้เราต้องหาความหมายของการเล่นกับสิบสองก่อน
เออ ใช่ เออ เพราะถ้าเกิดเราไปเล่นอีก
ก็
โดนโดนยิงไส้แตกอีกรอบหนึ่ง
แจ็ค แจ็คในไพ่เนี่ยมันคือเลขสิบเอ็ดใช่ไหม
แจ็ค หรอ แล้วเลขสิบสองอะ
ก็คุย
เอาพีสิบสองอะ
ก็แจ็คสิบมันสิบแล้วก็แจ็คใช่ปะ
เดี๋ยวฉันจะไปรู้ไหมล่ะ
คุณไม่จำเป็นต้องเล่น
แหมวะอยากเล่นอะ
เปียโนที่ไม่มี
เล่นเนอะ เอ้า
ทำท่า
ทำไมอะลองเล่นดูหน่อยดิ
หนังสือเกี่ยวกับตาการศึกษาตา
ใครไปศึกษาวะ
ผู้คนมีตา มีสีตาละแตกต่างกันไหม เราสามารถรู้ได้เราสามารถรู้ได้เกี่ยวกับผู้หญิงนะ ในอดีต เอ่อ The woman เออตาสีตาของผู้หญิงก็ขึ้นอยู่กับสีผมมันจะมีสีสีผมมาอยู่สี่สี่สีก็คือเงิน ดำ ทองแล้วก็แดง แล้วก็จะมีตาอยู่สีสีคือน้ำตาลเขียวน้ำเงินแล้วก็แดง ผู้หญิงที่มีตาเอ้ยผู้หญิงผมเงินจะมีตาสีแดงและกับสีน้ำตาล จริงดิ
แล้วผู้หญิงหัวดำ ตาสีอะไรวะ
Woman can have either blonde or red hair. ผู้หญิงสามารถมีได้ทั้ง สี บลอนด์หรือ ผมสีแดง ไม่เข้าใจว่ะ
คนบ้านไหนเกิดมาหัวแดงแต่เกิดวะ ฮะ ไม่มีโลกหรอก
ถ้า
ฮะ
สี สีผมสีเงินเนี่ยมันมีสีตาสีแดงแล้วก็ตาสีน้ำตาสีน้ำตาลแล้ว ผมสีทอง กับผมสีแดงก็มีเหมือนกัน บัตรเราก็เหลือแต่สีดำไม่ไม่ใช่ดิ ฉันงงว่ะ
งงเหรอฉันจะเข้าใจเหรอ
หรือว่ามันเรียงตามนี้วะ
ไม่รู้ว่าเขาบอกว่า
อย่างเงอเงอกันจังเลยเงอกันจริง
เราถูกก่อกวนจากผีพยูนข้างๆ
ๆก่อน
กินเป็น
อะไร
ไปอ่านดิ Blue Eye see the score
ตาสีน้ำเงินมองเห็น
คะแนนตาน้ำเงินมองเห็นคะแนน แล้วเราก็เจอพัมกิ้งสามลูก
กับโมนาลิซา
โมนาลิซานี่ไงที่มันบอกอ่ะ เนี่ย หัวขาวดำทองแดง อะไรวะ ผู้อันนี้รูปโมนาลิซาหัว หัวหัวทอง แกอย่าไปคุยกับโมนาโมนาลิซาบ่อยดิว่าฉันกลัวเนี่ย
ก็กลัว ฉันต้องไปทำยังไงต่ออ่ะ
ฉันฉันไม่รู้อะ
คือ
เอ้ยตกใจ อยากกินหมดนะแต่ยังกินได้แค่นิดเดียวเอง
จะทำยังไงต่อ
เออ เออแล้วก็ ยังไงแล้วก็ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงใช่ไหมลองไปคุยให้หมดก่อน แล้วว่าเฮ้ย ไอ้โมนาลิซาหน้าปวกเอ้ย ระหว่างที่ไม่รู้ว่าทำอะไร
ทำไม
แล้วแล้วก็มา
มันตกลงมา
แล้วก็มา save ก่อนเนื่องจากโมนาลิซาไม่ตก ทำไมเขาดูถึงเปรี้ยว
ฉันไม่รู้ โอเคเราจะมาห้องนี้ใหม่
อืม
เราจะมาตรงนี้
เออเราก็ไม่ต้องเล่น เขาบอกว่าเราไม่ต้องเล่นแล้วก็ไม่ต้องเล่นสิ
เราจะมาแปลอันนี้ใหม่
อืม
มันบอกว่า เนี่ยนะ ผู้หญิงสีเงินน่ะ นี่นี่นี่
ผู้หญิงผู้หญิงหัวสีเงิน
ผู้หญิงผมสีเงินมีตาสีแดงกับตาสีน้ำตาล
อ่า
แต่ว่าผู้หญิงผมแดงกับผู้หญิงผมทองก็มีได้เหมือนกันก็คือหมายถึงว่ามีตาสีแดงกับตาสีน้ำตาลเหมือนกันแสดงว่า
อ่า
เราเหลือแต่ผู้หญิงผมดำ
อืม
แสดงว่าผู้หญิงผมดำอาจจะมีตาสีเขียวกับตาสีน้ำเงิน แล้วมันที่มันบอกว่า
คือ ตาสีน้ำเงิน
เงินเห็น
คะแนน
คะแนนความจริงเออมันแบบแปลได้หลายความหมายก็คือแบบว่าแปลว่าเห็นเนื้อเพลง
อ๋อ
คือ
เอาเออฉันบอกตามตรงนะ
ทำไมอีฟักทองนี่ไม่มีตาวะ
ฉันไม่รู้
ตีมัน
ยังไม่ได้ตีแกเตะ ฮิตฮิตฮิต ฮิตฮิตฮิต ดูดูคอซะ เคาะนานจังวะอุ๊ย
บอสประตูเปิด ว้าว
นี่เข้ามาแล้ว
ฉันสามารถเป็นได้ทั้งพระอาทิตย์ฉันสามารถเป็นได้ทั้งทรายและฉันสามารถเป็นได้ทั้งนก ฉันคือใคร ฉันเหมือนฉันเคยเจอคำถามนี้นะ
อะไร พระอาทิตย์ ทรายนก
มันเหมือนเคยเปิดเจอในหนังสือ ที่หา
พระอาทิตย์ทรายนก
แบบนึงคิดก่อน
ตัวเชี่ยเลยวะเนี่ย
พระอาทิตย์ทรายมีในนี้ห้องนี้มีอะไรบ้างมีผู้หญิงผู้ชายนาฬิกากระจกต้นไม้กับเก้าอี้
เออ เก้าอี้ กระจกเราไปส่องอาจจะเจอแล้ว
ฉันสีแดงใช่ไหม
เออเออใช่กระสีแดง อะไร จุดจุดจุด
ไม่ถูกอุ้ย
อ่ะโดนเด้งกลับมาเบย
เก้าอี้หาย
ไม่ถูกตรงไหนวะมันก็สีแดงอะ
เดี๋ยวฉันตอบผิดไปฉันโหลดใหม่กัน ตัวตอบผิด
เออ
ตีอันนี้ใช่ไหม
เออตีกี่ครั้ง
ตีสี่ครั้งมันจะไม่รู้
สอง สาม
นี่อยู่ๆทำไมควบคุมมาวะ
ก็เราไปก็เราไปคุยกับมันเนี้ยเหมือนเหมือนอะไรอะ The Lady in Red อะพี่แต่นี่เป็นโมนาลิซาหัวขาว
เก้าอี้ไม่ใช่นะ
เออก็อีไม่ใช่
อ๋อนาฬิกานาฬิกานาฬิกาที่บอกว่าเป็นแนวความคิดก็คือเป็นนาฬิกาแดดนาฬิกาทรายส่วนหนูไม่รู้
อ๋อ เออ จุดจุด
นี่
น่าถูกเลยเว้ย
ได้กุญแจมา
มันจะอะไร
กุญแจ ราชินีอ๋อนี่ไงกุญแจราชินีจำที่ฉันบอกได้ไหมว่าเรื่องไพ่อ่ะแจ็คคือหมายเลขสิบเอ็ดใช่ไหมล่ะ
เออ อ๋อกุญแจ
ราชินีคือหมายเลขสิบสอง
โอ้ยกุญแจ
เซวิอัศวินก็หมายถึง
แหม
เล่นด้วยกุญแจราชินีเว้ย
ใส่แล้วก็เสียบลงไปเล่นแล้ว
เรียบร้อย
แล้วคราวนี้เราก็จะไม่โดนยิงไส้แตกอีกแล้ว
ไฟขึ้นมาสอง ตรงเซฟมัน
เฮ้ยน่ากลัว
เอาละ
เออแล้วนี่จะบอกกันว่า
อุ้ย
เนาะทำไมเป็นห้องกลายเป็นอย่างเงี้ย เฮ้ยตกใจหมด เลื่อนไปไหนเก้าอี้ อ๋อไปดูนาฬิกา
นาฬิกาไม่เดินอ่ะ
ทำไมไม่เดิน
ไม่เดิน
เออทำไมไม่เดินวะ
เดี๋ยวห้องนี้ค่อยไว้ที่หลังเราละ
อืม
เซฟก่อน
ไปห้องอื่น มันให้ทำให้มีเสียงเพลงสี่ห้องใช่ไหม ตอนนี้ได้กี่ห้องแล้วหนึ่งห้อง เฮ้ยเพลงน่ากลัว ห้องนี้เกี่ยวปะเนี่ย อ่ะหน้าไม่แดงเอาเว้ย ไปคุยอะไรกับมันนักหนาแล้ว อ่ะ เออเปิดไม่ออกเอ้ยตกใจหมด หน้ามันแดง
ทำไมหน้าเป็นสีแดง
หน้ามันเปื้อนเลือด เปล่าวะไม่แน่ใจ เสียไฟสีเลยอะ
มันสีฟ้า เอาละ
เฮ้ยน่ากลัว
เราก็มาถึงอันสุดท้ายที่บอกว่า
อืมที่ผู้หญิงหัว
ไม่ได้ เป็นยังงงเรื่องนาฬิกาอยู่ทำไมไม่เดินคืออะไร
เอ้าฉัน ไม่มีอะไร ก็ไม่มีอะไร
โอเคโอเค
เอ้ยแล้วแกจะทำอะไรก่อนไหมกับนาฬิกาต้องทำอย่างอื่นก่อนไหม
อืมดีไปอีก ใช้ ใช้ความคิดกัน
คนเล่นกำลังใช้สมอง
โอเค มันบอกว่า
ใช้หมองนั่งมาติ
ตาสีดำอะนะ
หัวสีดำ
มองตรงไหนเออผมสีดำ
ผมสีดำจะมีตาสีฟ้า
มองมาที่ตรงนี้
แล้วมองมาตรงนี้
มันบอกว่าเราเห็น
แล้วเห็น
รูปสีขาวติดอยู่ที่ผนัง
อืม แล้วก็
เราจะดึงมันดีไหม <laughs> เราต้องดึงมันนะ
เราไม่ดึงมันก็ไม่เกิดอะไรไงเกมก็ไม่จบไง อ่ะดึง ได้มาแล้วเฮ้ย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 
ไม่ทำเลยเคลียร์ดาวเคลียร์ดาว ฉีกมัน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 
โอ้ยแผะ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 
โมนาลิซาน่ากลัวมั่ว
แผะแผะ โมนาลิซาไล่ตามเขา เฮ้ย
ตัวอะไรอ่ะ
คน คนเล่นวากคนเล่นร้องวากเลยอ่ะ โอ้ยตกใจหมดเลยอยู่ก็วิ่งเข้ามา
เราได้ชีสมาแล้วเราจะใช้อะไรกับมัน
เออ
เอาชีสนี้ใส่ไปที่เปียโน
แล้วเปียโนก็จะเล่นตามชีต
หนูว่าเราไม่จำเป็นต้องเล่น
เฮ้ ไม่ไม่เล่น
อุ้ย
นึก เราต้องค่อยๆเอ้ย โอ้ยใจกันถึงกระสั่นอะ
เราได้กุญแจราชา
เอาไปทำอะไร อ่ะอีกอันหนึ่งยังไม่ยังไม่ติด
ฉันว่าต้องเป็นอะไรเกี่ยวกับนาฬิกาแน่ๆเลยว่ะ
นี่นะเราลองไปไขดูดิ
ฉีกมันไปแล้วฉันคือนักล่า
เฮ้ย
no no
โมนาลิซาแม่งทำมองว่ะ เออเอาอีกเลยวะ เออกุญแจ แล้วอะไรมันก็จะมีเสียงเพลงออกมาอะไรหรือเปล่า
นาฬิกาเดิน
นาฬิกาเออเดินแล้วก็มีเสียง
ได้ยินเสียงคนล็อก
มีเสียงปลดล็อก แล้วจะต้องหนีตัวอะไรอีกหรือเปล่า
เสียงก่อนเถอะดูก่อน
เออรีบวิ่งรีบรีบ save
แมวแมว
เร็วรีบวิ่งรีบวิ่งเลย
โอ
เฮ้ย้
ย
อะไรก็มันน่ากลัว
ใจ อะไรอ่ะ
ห้องมืดมืด มีอะไรหรือเปล่า
กับลูกบ้าน
ไม่คุยได้ไหม
หลวงแหวนของฉันไม่อยู่
ไปเอาเอ้ย อะไรอะ เราเจอห้อง ทำไมไดอารี่มีทุกที่เลยไงวะ
ฉันไม่ชอบความเจ็บปวดเพราะว่ามันทำให้ฉันออกไปข้างนอกไม่ได้ แล้วก็ทำให้ไม่มีใครมารักฉัน
มีคนเขียนไดอารี่นั่นเด็กมีปัญหาชิบเป่งเลย เออฉันก็กลัวแต่ว่ามันไม่มีที่ให้ save อะ
เราเราสามารถเปิดมันได้
จะเปิด
ไม่เปิดมันต้องไปเซฟมัน
เฮ้ย อะไรอะ เสียงอะไรอะเป็นโนเหรอ ไม่รู้
อุ้ย
อะไร
มาจากไหนวะ
ทำไมอะทำไมเป็นเงี้ยไป save ก่อนนี่
เราขอจบ
เออขอจบ part นี้ก่อนมันแบบไม่ไหวแล้วจริงๆเออจบแล้ว
น่ากลัวมั้ง เจอกัน